ยังลูก ยัง สบายดีก่อน สบายดีป้าลุงเนาะมันนี้พาหลานมา ขุดกระปู
กบนะ
ขุดกระปู นี่ไรกระปูนี่
ได้เดี๋ยวปู
เอาหิ้วเจ้าอาสิขุด
อาชี
เอาอาสิไปขุดเด้
นิ้ว นี้
อาสิขุดเด้ อีลาหาหูอีลาหาหูให้อาติ
เอ๊ะ
หาหูมันให้อาติ
เอ๊ะเอ๊ะ
โดย
มาเนี่ย
ใส่ บ่แม่โดย คุ้มมันอ่ะบ่แม่นหูมัน
ผมนะ
อืม ลงมาพี่ หาหู หาหูกบให้อาเด้อ หาขุดเด้อ หาขุดกบขุดเขียดก่อนป่ะลุง อยู่แถวนี่แหละเนาะแถวเฮือนนี่แหละ หลาน หลานชวนนี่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 วัดวัด เอาเอามันนี่ดู เอาอีหลาจับดู อีหลาจับนี่ จับเด้อ
เอ๊ะ
อ่ะจับ เออ อ่ะอีหลาจับกล้องให้อาเด้อ หันมาทางอาพี่เด้อ อาขุดเด้อ เห็นบ่
แม่
เห็นอาบ่ <laughs> เห็นอาบ่ อาพาขุดกระปูนี่ ไหน นี่ <laughs> โอ้ยหลานเอ้ย หลานจับกล้องให้ ไป
โอ้แม่
หื
แม่
เออเออ เอาหิวเอากระปูนี่ นี่นี่อาชิคุดหูนี่อีกเนา เอาไปยืนห้อนแอลอยู่หันแหละ มันชิได้บ่ไปสิ ไว้ ไม่หิวเอานี่ โอ้ยสิไปยืนพอดอยู่หันนะ เอา เอานี่อาชิคุดเอากบนี่ หาขุดกบก่อน ขุดอีกกระปู อาบอยถือทุงให้อาไปบ่ถือ ถือแม่ถุงกระปูนี่ บ่มีเขียดเนาะปีนี้ ปีกายนี่มีเขียดหลาย อ่ะถือลูก ถือนะ ฮะ ถือนี่ เสียงยังนะ มาทางนี้มาทางนี้ ลงให้นี่ ลงให้นี่ มาเด้อมาเด้อ มาพี่เด้อ อ่าบ่ได้ไปน้ำเด้อ มาพี่ วัดวัดขวยหนูชิงวัด ขวยหนูขวยหนู มาพี่ย่างมาพี่จะให้อาอุ้ม ยันตกกับมา ลงมาทางนี้มาทางอาพี่ โอ้ยหลานเลย <laughs> ห้องไม่จอยมาขุดกบนี่นี่ หาหูนี่เกี้ยงแค่นี้วัด เอาถือดูนี่ ถือเด้ออาสิขุดเกียดให้ให้ไล่เด้อ ไปลานกระไรบ่บ่คือช่าง ไป ขึ้นอ้อกับปูฮะปะ กินแกงกระปูปะ ไป ไป ถือเอาเนี่ยหิว ให้หิวกระปูยังบ่หิว ลานกะ หิวช่างลานกะ เอาหิวเอานี่
นั่นนั่นนั่น
โน่พี่ช่าง มีแต่โน่กับโน่ มาทางนี้มาทางนี้ เขาเข่าทางนี้ได้ดกจังเข่าได้ เข่าหาไม่จ้อยมึงนี่บ่ได้เลย บอก แต่กระปู เอาแม่พักนะมาแกงที่กระปูนะ บอกไม่จ้อยช่อยพักแกงใส่กระปูดิ
นี่
วัด บอกพี่จ้อยให้ช่อยพักมาแกงใส่กระปูเด้อเนาะ แกงกระปูกินนี่เนาะ แล้ววะ น่ะ เอาเกิบนะ
พี่ชอบพี่
เอาหิ้วกระปูนี่
พี่ชิบะ
ลานนี่ก็ได้ หากบ กบน้ำอา กับ นี่นี่อาสิคุดหูนี่ไว้ มีอยู่หูกระปูมันหักคือบ่มีเขียดเนาะปีนี้
ยังไม่ฮอปปี้ฮอปปี้
ปีกายนี่เมียงลูก โดย ให้อุ้มจังได้อาแบกเสียมอยู่ ไป ย่างมา ย่างลงมา อืมหลานนี่ ไผ ไผ ไม่ใส่มันนะ บ่ อืม ไผสระผมให้ตุ คุ้มบ่
คุณนะ
คุ้มนะ ไอ้คุ้มบ่
ตู้
ฮะ เดี๋ยวพาให้นาง
แค่ผมตู้
อีคุ้มมันหรอก
คุณนะ
อืม ไอ้ผ้าปะซะไอ้ผ้าบ่หัวไอ้ผ้ายังบริสะบ่ ไป ทาง โอ้ยลงมาลงมาผัด อัน กระปูกระปูผัด โบหิวฮอดกระปูหลานกะ
โย่
เบิ้งนี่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  วัดวัดอ่ะถือถือถ่าอาสิคุดหูนี่ ไปไกลเด้อ อีกกระปู ได้แต่อีกกระปูนี่ โอ้ตัวแม่งามมาเลย อ่ะสี่ถุง อืมหิว อันน่ะเพิ่นมีแต่บ่หิวเพิ่นนะ ไป อย่ายุบกี่ดินนะ ไปย่าง ย่างผู้ไป
แม่
ห้องยังแม่นะ
แม่
แม่ยัง ห้องแม่ยัง
แม่
ห้องแม่ยัง มื่อแน่เขาควายหอยไปยักผู้
เนี่ย
ยันเขาควายหอยไอ้น้อยเนาะ พุ่นน่ะไปจุ่มอยู่ ฮะ ป้าลูกป้าฝนตกแล้วปะ
บดตก
อืม
บดตก
ฝนที่ลงเม็ดละ อืม ฝนตกละ ฝนตกฝนลงเม็ดแล้ว อืม
อย่าไปละ
ปะไปแกงอีกระปูฮะปะ
ที่นี่
หื
บัวไปวัวนี่ บัวไปมัว
เออบ่ไปน้ำงัว ไป
บุยบัวไปมัวช้ำ
อืม
ไปมัว
อืม
ไปมัวยังน่ะ
อืม
อยู่เพื่อนไป
อืม
ไป
อืม
ไป ไป
ไปทำเมื่อก่อนมันก็ได้ไป
เอ้า มัน
บ่ต้องไล่มันดอกเดียวมันก็มาเอง
แม่ดีมาก
เออเดี๋ยวมันก็เมื่อไป
แม่ได้ไม่ได้บุ้ย
<laughs> ปุ้ย มาน้องวาดห้องนะมานะแม่ นี่เขาควยหอยนะพ่อแม่พี่น้องผู้
แม่
ผู้คนควยหอยนะฮะ เต็มอยู่เนาะ ไปยังนะ ไปยัง หาหาพวกนี้พวกนี้มาอันง้วสิชนปุยนะ เออ ง้วชนปุยมันแล่นมาอะไรกินนี่ มาไว้ มาไว้ลูก
ทำจานไม่
อืม ไปเอามือปะอันปะ
ทำจะมาปะ
อืม อย่าเฮ็ดนั่นนะบ่นาคุดกินนี่ท่าน ปะเมื่อปะ
แม่
อ่าเมื่อยยังนะ หืมบ่ได้เฮ็ดเถียงกับเมื่อยเลย ไปยัง เดี๋ยวปุ๋ยมาเลยไปปุ๋ยมาเลย ปุ๋ยมาเลย
บายบาบาบา
ไป
บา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 
เออพ่อนอยู่นี่แหละ ไป เห็นยังพ่อนบ่
เปียกบด
ห่านห่านไฟบีบแต่นะ
โดนแพ้น่ะ
จากแล้วรถแขกแล้วนะ
เออ
อืม
อ่าโดนนะ
รถรถจักร
อ่า
โดยลูก
อ่ารถแพ้
รถแขกรถแขก
โบ
รถไฟจ้ะ
โดนแขกนะ
เออรถแขก
โดนแขกจำนุ้ย
โดยแมนไปเมื่อไปเฮา ยัน
เออยาน
ยันเขาจับเด็กน้อย รถแขกจับเด็กน้อยเพิ่นว่า เอาลูกข่อย <laughs> เก่งเก่งเก่งจับเอาเกิบนะจับเอาลูก จับเอาเกิบนะ จับเอาไหม <laughs> เอา เออคนเก่งแล้วลุกลุก
น่า
ลุกลุกลุก
น้อยนะ
อืม ปัดใจชงฮะ เออป้าบัดนี้เมื่อล่างปะเอามือล่างมือปะ เมื่อเบิกไอ้คุมไปไอ้คุมสระผมจะจวดอยู่
มัน
คอยย่างสิคอยย่างสิ โตก็จะเล่นเลยคอยย่างเลย คอยย่างเอาเลย โตก็จะเล่นเลย อืม อืม ว้ายตาอันนี้ ตาอันนี้ ตาอันนี้กว่า อ่าเห็ดบดนี่ วัดวัด วัดเห็ดบด เห็ดเห็ด สองสามดอกนี่นะ เห็ดแห้งนะ มันแห้งได้ปะ
ไม่
เออเอาหญ้ามันแห้งเลย ไปลูกไป
ตู้บอกไม่
อืม มันแห้งเลยตะกี้อาคิดว่ามัน ซุ่ม อืม ไปขุดกระปูกับน้องวัชนา ได้หลายโต๊ะเติบ วัชนาแลนเมื่อ ได้โย่ดอกวัด โอ้ แลนไปหาไอ้คุ้มแหละ เอ้ยคุ้มสะผมให้ไม่ตู้อยู่ห้าน อยู่ห้านสาวทองเองพ่อแม่พี่น้อง ฮ่าฮะแล่นเข้าไปหาไม่ตู้เชย โอ้ <laughs> ได้ป่ะ ตู้สะผมติ ฮะ ตู้เห็ดหยัง ตู้เห็ดหยังลูก ตู้เห็ดหยัง หืม เอาปิดประตูไอ้คุ้มไว้ยังนะ เอา นี่ ได้อีกกระปูมานี่
อ่ะมวยนะ
หืม เบิ่งอาชิเทน อีกกระปู อีกกระปู
ปู
เฮ้ยกระปูเปื้อน
ปู
ปูเปื้อนปูเปื้อนอืม อืม เวลายานะมัน น่าไปเอากวดนะไหม เอากวดนะมั้ย กวดน้ำนะนั่นนั่นกวดน้ำ เอามากวดน้ำนะ เปิดเปิด เปิด จับจับจับอ่าสิเปิด จับนี่จับจับนี่จับก้นมันนี่ อ่าเปิดมาจับเลย เฮ้ย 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 จับจับแน่นๆจับแน่นๆ จับจับแน่นๆมาให้หมุนดิ
มันดู
ให้เปิดให้ปิดแน่นแท้ ให้ปิดแน่นแท้ อ่ะเธอเธอล้างมืออ่ะล้างมืออ่ะ เอาล้างมืออ่ะก่อน นี่อีกระปู เอาถิ่มฉันลงไปจ้ะเอาเอาปิดฝานไว้เลย
ตาไว้
อืม นี่ อีกระปูนี่ อีกระปูนี่
ปู
เฮ้ยน้ำมันเปื้อนน้ำมันเปื้อน เบิ่ง
มาป้วน
อุ้ยมันตกเลยคุ้มไปแกงได้
นี่สบายดีนะจ้าผม
ไอ้คุ้มไปแกงไว้แกง
สบายดีนะนางเนาะ
แกงชะใบพักบัวกินไป
จ้าหัวจ้าจ้าผมจ้า ลายโตตืบได้นี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าตัวเลยเนาะ ปันไดสิกินนี่ก็ได้
มานี้
อีหลาสิกินบ่
เจ๊นะ กินบ่กินบ่
อีหลาสิกินบ่ตำปูนี่แกงปูนี่
กินบ่แกงกระปูนี่
แกงกระปูใช่พัก
พักบัวดิ
อืม
ใช่ลูก
อืมอีหลา
เอาลงหน้าไอ้แดงตัวนะ
อีหลาเจ้าสิบายได้เจ้าย่านได้มันหนีบมือเจ้าได้
ไอ้แดงหัวโปตัวนะ
เอาเอาเอาถิ่มเนาะ
อืม
เออไม่ตู้เมียนนี้มาชิมมาตัว <laughs> มีนี่เนาะ
อีกระปูนี่อีกระปูห้อง
ไอแดงเนาะ อืมอืม
ตัวน้อยไปแต่แซ่บอันตัวน้อยๆนี่
อืม อืมแกงเนาะแกงแซ่บน้อยๆกัน
อืม อืม
อืม
นี่จะมา
เก่งแท้อาทองกับบ้านนานี่คุดกระปู
ยังลูก
แม่ตื้อบังอ่ะ
ยุบเบิ่งยัง
จับจับแล้วละตัว บ่ยำหนีบมือ
อันละยามหนีมือได้ลูกนะ
หนีบมือได้ลูก
ไว้ไว้ไว้เบิ่งในตู้ปิดก้ามฮะ
จับบ่ได้จับบ่ได้อีละ
เอ้าอีหลาจะจับกัน
ตัวแม่ครับ
อืม
มือเพิ่นย่านย่านอยู่
พี่จับตีนมันสิ อืม
ตู้หักกล้ามมันออก
หักกลางแล้ว <laughs> วาดเก่งแท้อันนี้คุณกระบูกับมาท่องเก่งแท้อัน
ไปเอาไปหาแม่จ้อยผู้ปะ
เอาไปไม่จ้อยปะ เอาไปจ้อยแกงให้กินเด้อ <laughs> อืมนะนี่จะมีกล้ามเนาะอย่ามันหนีบมือปะปะปะ
ไป ถือไปทางโอนะไปไปตู้ถือไป
เอาเอาอีหลาถือเอาบ่ เอาไปตู้ถือบ่
เทน้ำมังเอกสาทางให้เจ้าถือนะ
เมื่อว่าจะถือไม่เทน้ำบอกก่อนเบิ่ง
เอาใช้เกิบใช้เกิบ
ใส่ไปตื่นนะ
ใช่ให้มันถือคางแน่เกิบกะ
บอ
โอ้บอกก็บอแล้ว มันหมื่นไหน
อีหลาอย่าไปได้เตือนได้
มันหมื่นไหน ไปบ่นี่
เอาพี่เอาอีหลาถือเอาไปอีหลาจะถือ
ใส่โอ ใส่โอไป ไป
ได้
แม่จ้อยแกงให้กินแน่หนอกเด้อแม่จ้อยว่าอยากกินแกงกระปูหนอกเฮ้ย แกงให้กินหน่อย
<laughs>
แม่จ้อยว่าจะกินแกงกระปูหรอก แกงให้ว่ากินนะหรอก ไป ไป
ว่าจะกินกระปูติ
ว่าจะกินกระปู แกงให้ว่ากินนะนี่
เบาหัวเบาหางเลยที่นางเลย
โอ้ย
เอออย่างนี้
กินนักหัวคือ
เอออย่าง
ว่าจะกินกระปูหรอก
ว่าจะกินกระปู
อืม
ขัวไหมอีกเดี๋ยวก่อน
บอกเก่าเลยติ
ว่าจะกินกระปู
พวกเราเริ่มไม่กลัวเอง
ปูน้อย
อืม
ถิ่มบ่จะเสียดายเนี่ย
แม่
เห็นไหมเอ็มเจอยัง
เอาไปให้มันใส่กับจ้ะ
แกงอ้อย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 ใส่หม้อไป
ปูน้อยไป
เอาใส่กับใส่ขัวได้เนาะมันหอมเนี่ย
อืม
ปูน้อยไป
เออไม่ใส่กับ
นี่เด้กระปูน้อยนะ
ปูน้อย
ไอ้ต้องเสือนั่นบ่มีถุงยางแล้วก็ไม่ใส่ถุงยางอยู่ด้วย
อืม ปูน้อยไปใส่หั่นน่ะ
ตุนนะ
สุนนะ
มีถุงกระหังแล้วถุงมือเขาก็เอาเลียนแบบเจ้ากัน
แม่จอย อีหยัง
เอาแม่ไม่ได้มีดีถุงนะว่านก็หาเก็บเอาถุงไปคอเก่าแถมเอง
อืมอ๋อ
เบ้าถุงยาง
ถุงยาง
แต่ว่าแต่ถามหน้าเจ้านั้นนะว่าจะมีถุงกระหังแน่หรอ
ใช่
ทุกแล้วเดี๋ยวนี้ทุกยางเบิดได้นาง
แรกแนวแนวเราซื้อให้แต่
อืม
เออ
เอาปลา
กินแม่มกินแม่มบัดนี้
เราที่ไหนไปเอาปลารถนี่ว่างานรถบ่มี
กินแม่มบ่บัดนี้นอนเติมพลังบ่บัดนี้
อ๋อต้องหาเก็บเอาดอก
เติมพลังบ่เอา อืมนอนเติมพลังแล้วบัดนี้หานตู้ตู้ตู้เมื่อป้าเลย
เมื่อกันเด้อ เด้อล่ะเด้อ
โดยดอกลูก
อีหลาจะให้เด้อ
โดยเลย บายบายมีตู้ไว้
บ๊ายบายลูกบ๊ายบาย
ตู้เราบ่ได้หูได้น่ะตู้ชี้น่ะ บายบายตู้โอเค
บ๊ายบายเด้อเด้อ อีหลาจะให้เด้อมาแดงเด้อ
โอ้ยแกงกระปูกินก่อน
เฮ้ย
อุ้ยมันนี่กับสีแจง
<laughs> เอาได้ได้ถ้วยนึงนะ
มันมามีนะ
เอาใส่ผักทะเล ไปแกงให้กินนะ
แกงไม่เป็น กินเองเลย
อยากกินแกงอีกระปูนี่ดูดิ โอ้ยสิชดน้ำยอดได้ห่ะ
แกงไม่เป็นอ่ะ
วาดมาบอกไม่จอยได้อยากกินแกงกระปูเนาะ อ่าเราเงินให้แม่แล้วพู
พูดอะไรก็หนีก็บ่อนฮะ
เราเงินให้แม่แล้วพู คุดวิชังลานกระบถือเมื่อยเลย โอ้ตู้เมื่อยเลย
ใช่อะบัด จะให้เด้อเด้อ
โอ้ไปแล้วตู้มาแล้ว
ไปตู้ที่มาอีกเด้อเด้อ
อ่า
ไปตู้มาอีกเด้อเด้ออย่าอีหลาอย่าให้เด้อเด้อ
โอ้ยช่างเด้ ปัดปันหัว
เด้อ เออไม่ตู้มือก่อนเด้อเด้อ
ตู้ โดยไม่ดุ
เลย เฮ้อเฮ้อ เจ้าวองไม่จ้อยไม่จ้อย
อืม
เออเอออีหลาอยู่น้ำมาทองเด้อแม่เมื่อป้า ก็เด้อสบายดีเด้อ
โดยโดยหน่อยลูก ลงมาแล้ว
ปูนุ้ย
อยากบ่อยากบ่
ปูน้อย
ปูนุ้ย
เดี๋ยวจะไปลงมันหนีบมือนะ
ระวังระวัง ระวังกันหูดังเด้อ
หนีบมือนะ
กันหูดังเด้อ
ปูนุ้ย
อืม
เย้
ปูผู้อีกต่างหากอาจะขุด
จักแล้วเนาะ
ที่แต่ปูผู้
ว่า
ปูเอาปูนุ้ย
เอาได้ได้มันหนีบมือได้ลูกนี่ปูน้อยนะไปไต่
มันหนีบมือเลยลูก
ปูนุ้ย
แซ่บตัวนะ ตัวนี้ตัวแดงๆนะไปไต่แซ่บ
แม่ ตัวแดง ตัวแดงนี่
อืม อืม
แม่เอาไว้
เออแบบซีนะแซ่บ
อืม อืม
เออ
เอาได้ได้อย่าจับได้ลูก
ได้ได้บ่
เจ้าหลาได้
อืม
แม่ไม่เอากังแม่
อืมจักอยู่สนอ
จักอยู่สนะจับเราเป็นยัง
ให้มันหนีบแล้วเป็นยังสิ
หามันหนีบเราเป็นยังมือหน่อย
เอ๊ะ
หาหนีบมือไม่จอยค่ะ
<laughs>
ฮะ
เอาวะนี่
ข้าวได้ลูกกระปูจ้ะ
ปูน้อยไปใช้
ต้องแกงจะพักอีเหี้ยแกงกระปูนะ
อืม
เว้ยหย่อนเลย
เป็นแต่แซ่บเนาะตัวนี้
คนยังบ่มีแนวดินดินเขียดดินกระปูนี่ไอ้
จะได้คนบ่มีเพื่อน <laughs> หาตัวไปโยนมันลงลงเถื่อตัวไปจับเอามันตัวนี้หนีบตัวเห็นได้จ้ะ
เอาสิเอาด้วย
หาฉันแหละ หาหนีบอาโลดผัดเพิ่น คักแล้วเฮ้ย ย่างตัวที่เผามาให้ไหมบ่
บอกได้พอวัดซื้อมา
เออ
วัดซื้อมาแปดสิบพันเลยเด้อ
อืม
ปีไหลนี่
คิดเบิ่งนะที่เผากันหยัดให้ทิดไปโรงเรียนเด้
แต่ว่ามันมี
แปดสิบคือกัน
มันมีแต่ติวมันแต่ว่ามันเข่ามันบ่คืน
ปูนุ้ย ปูนุ้ย
บ่คือติบเข่ากัน มันเก็บความร้อนบ่ได้
อืม ดูน้อยพี่เด้อ
เข่าแข็ง
ถ้าโอเคสบายลุง
ปูน้อย
ปูนุ้ย
เลยคลิปนี้เขาก็สิคอโตไปแล้วพี่เนาะคลิปนี้ก็ฝากพ่อแม่พี่น้องกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้สะท้องคือเก่าเนาะ
ปูน้อย อันมาตัวว่าที่แน่ ตอนนั้นไม่ได้ซอยออกมาให้ซ้ำพักกะ
ไปแล้วสบายดีและสวัสดีวัดสุขุทุกคนอ่ะสบายดีก็ลูกบ๊ายบาย
มันสิแกงนะ ไปด
บายด
เอ้ยีไปี ยาคง
อืมบายดีบ๊ายบายป้าลุงก่อน
คงมัน
โคมัน
เออเออเออมันคบกัน
โคมัน